เราแต่งงานกันแล้วตามที่ผมเคยสัญญา ผมจะพาคุณไปดูเรือนหอของเรากันนะ
โอเคค่ะ
นี่ไงเรือนหอของเราสวยไหม
สวยค่ะ ฉันชอบที่นี่จัง รู้สึกเหมือนเคยอยู่ที่นี่นานมาแล้ว
ถ้าคุณชอบคุณต้องอยู่กับผมที่นี่นานๆเลยนะ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วนั่นกองหนังสืออะไรเหรอคะ
หนังสือเล่มนี้คุ้นตาผมจังเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ข้าเจ้าขอไหว้สาข้าเจ้าขอไหว้ปูจาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้าเจ้าขอน้อมจิตขอให้บุญกุศล ที่ข้าเจ้าเกยเนี่ย ช่วยให้จิตของข้าเจ้าสู้ ขอให้คนที่ข้าเจ้า ปิ๊กคืนมา คืนมา คืนมา ขอให้เปิ้ล ยับตามสัญญายับตามสัญญาและอยู่ตัวข้าเจ้าตลอดไป
จุดเริ่มต้นของคำสาปแช่งมาจากไหน ปัจจุบันหมอฟักและจันสลองกลับมาพบรักกันได้อย่างไร ขอเชิญทุกคนมาย้อนเรื่องราวในอดีตไปพร้อมๆกัน เชิญรับชมและรับฟังณบัดนี้
โอ้โอ้โอ้อีจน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 
คุณเจ็บตรงไหนบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
มาเป็นไอ้ยันเจ้าข้าเจ้าบ่ได้เป็นอย่างนักเลยเจ้า
อีเหมยมึงพอหันละมึงหันกอ
หันเจ้าอีนาย
อีแกสลองมันยืนอ่อยไอ้หมอซับของกู กูไม่ยอม กูจะเอาคืนมัน เจอกูแน่
แล้วอีนายจะให้ข้าเจ้ายะจะได้ดีเจ้า
มึงไปซื้อหอยให้กู กูค่อยกินหอยวันนี้
บ่ได้เจ้าบ่มีภัยขายหอยเพราะวันนี้เป็นวันพระใหญ่
อันมึงกับไปซ่อมมาให้กู ถ้าซ่อมบ่ได้ กูจะไปฟ้องป้อมันลงโทษมึง กระสุนลอง อีกระสุนลอง
มีอย่างเจ้าอีนายซองปีบ
อีนายมึงมีไหน ไปห้องมาหากูบ่เดี๋ยวนี้
อีนายกะสลองหมองว่างว่างยะกับข้าวคือนายแควนอยู่
อีนายกูบอกมึงไปห้องอีนายกับสลอง มึงกลับไปห้องอีนายมึงมาแหละ
โอ๊ย โอ๊ย อีเหมยเขาเจ็บ
มีไออย่างซองปีบ
น้องเคยกินแกงหอย พี่ยังให้น้องได้ก่อ
บัดได้ วันนี้มันวันพระไงถ้าจะกินกับวันอื่นเอาเนอร์ซ่องปีบ
น้องจะกินวันนี้ พี่ต้องย่างให้น้องกินวันนี้เต้านั้น
ปียะบัดได้มันบาพบหัวนะ
กูจะกินวันนี้ กูจะกินแกงหอย น้องจะไปฟ้องเป้าพี่ไปย่างให้น้องกิน
อ้าวย่าอย่างกัน เสียงดังผมไปถึงบนเฮือน
ก็น้องนะกะใครอยากกินแกงหอย แต่วันนี้มันวันพระไง ปียะให้กินบัดได้
ซ่องปีบเขาไปกินวันอื่นก็ได้ วันนี้มันกินเพื่อมันบ่ดี
กะลูกเขาอยากกินวันนี้ก็ต้องได้กินวันนี้ อีกาสลองอย่ามาย่างให้น้องกิน เฮ้อตบผิด
โอ้ยก็ตบนะข้าเจ้ายังหยังข้าเจ้าเจ็บ
อ๋อแล้วตบหน้าลูกเนี่ยหยังลูกว่าได้ยังหยังพิษเหรอ
อีทองใบมึงมาต้องมาเข้าข้างลูกมึงเลยนะฮักกันนักก็อยู่แต่กันหั่นไปเศร้าปีบกลับบ้านกันลูก
เจ้าป่อ แม่เข้าข้างปี้แหมแล้วบ่เคยเข้าข้างกับเจ้าเลยฮักลูกบ่โตกัน ฝากไว้ก่อนเตอะรอบหน้าบ่ปล่อยไว้แน่ปักอีเหมยปิ๊ก
เจ้าอีนาย
กูฮูละจะแก้แค้นอีกกระสำลองจะใด
ไอ้มันฟ้าเจ้าข้าเจ้ามีอย่างจะบอก คือข้าเจ้าฮักไอ้มันฟ้า มีใจให้ไอ้มันฟ้ามาเมินละเจ้า วันพุธเราไปป้ากันที่กระท่อมหลังต้งก่อนแรงบอเพื่อจะมีอะไรอย่างดีๆเข้ามาเพิ่ม
ได้กะอีนาย ผมจะรออีนายเนอ อีกะสลอง น้องมีอะไรอย่างแหมมะ
วันนั้นกูไม่ได้กินแกงหอย วันนี้มึงก็ต้องเจอกูสักหน่อยละมึงมานี่
ยังยังเจ๊เจ๊
อีนายเจ้าเฮาจะยะจะใดกับอีนายกาสะลองดี เอาไปไว้ที่ใดคนจะได้บ่สงสัย
เอามันไปขังไว้ที่กระท่อมหนังตรงปุ้น กูเตรียมคนดูแลมันไว้ละ มาได้อีนายซ่องปีบจะมา อีนายจู้หาเหียกา นี่จู้หาเมาบ่าวหาแต่นี่ว่า หาจังอีนายซ่องปีบจู้หาหาปิกบาละ อีเหมยมึงมาย่าอย่างแถวนี้มันอันตรายหูกอ
ไอ้มันฟ้าข้าเจ้ามีไอ้อย่างที่ช่วย แต่อ้ายจะไปบอกไผนะ อีนายซองปีกใจข้าเจ้าเอาอีนายกาสะลองมาขังไว้ที่ห้างหลังโต้งข้าเจ้าใจบดีขนาดอ้ายต้องช่วยข้าเจ้านะ
อีนายซองปีบจู้เฮาเหมือนกัน จู้เฮาหูซึกหักแล้วก็บ่เอาเฮาแต่เฮาเสียใจขนาด
ไอ้มันฟ้า ถ้าคนนั้นปั้นแบบได้สนใจ หันมาสนใจคนแถวนี้ก็ได้หนาเฮามีไอ้อย่างจะบอก ปั้นฮักไอ้มันฟ้ามาเมินแล้ว ถ้าไอ้บ่กึดอย่างนักเฮามาเฮามาเป็นแฟนกันบ่
ได้ อ้ายจะลองเปิดใจฮักตัวดู
แต่ตอนนี้เราต้องร่วมมือกันช่วยอีนายกาสะลองก่อน
ได้เลยน้องเหมยของอ้ายเหมือนฟ้า ไอ้หมอซับ ไอ้หมอซับเจ้า
เอาอีนายกาสะลอง มาหาไอ้หมอซับกะเจ้า
ไอ้หมอซับอยู่กอบูเกียง
อยู่เจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าจะไปฮ้องไอ้หมอซับฮื้อเน้อว่าอีนายกาสะลองมาหา
กาสลอง คุณมาหาผม คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้หมอซับข้าเจ้าแยกกำกินมาฮื้อไอ้หมอซับเจ้า เห็นว่าเป็นของกินที่ไอ้หมอซับมักข้าเจ้าแต่งซื้อหัวใจด้วยนะเจ้า
<laughs> ขอบคุณนะกาสลอง ไว้เดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลย แล้วคุณจะกลับบ้านยังไง ให้ผมไปส่งไหม
ได้เจ้าไอ้หมอซับ
ลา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 
ว้ายอีพวกเกียงไม่ได้ของมึงมาจนโกมาห่อบ้านห่อเมือง
นี่บ่ใจอีนายกาสะลอง แล้วอีนายซองปีบ มาปลอมตัวเป็นอีนายกาสะลองเยียะหยัง
เดี๋ยวนะ นี่มันยังไงกัน ผมงงไปหมดละ กาสะลองกับซองปีกงั้นเหรอ
กันนี่บ่ใจ้อีนายกาสะลองที่อ้ายหมอซับชอบ แต่เป็นอีนายซองปีบที่ชอบยะตัวบ่ดี
อีพวกเกียงมึงอู้ไปเลยจะอีได้จะใด แล้วถ้ากูบอกจะอีกาสลองมึงจะอีอะหยัง
แล้วตอนนี้กาสะลองอยู่ที่ไหน คุณทำอะไรกาสะลอง คุณเอากาสะลองผมไปไว้ที่ไหน
ข้าเจ้าอยู่นี่ชอบไอ้หมอซับขนาดนี่อย่างบ่เคยหันข้าเจ้าในสายตาพ่อง มาถามหากันอีกาสลองแหม
อีนายยังตะ ถึงอีนายจะชอบหมอซับจะใด หมอซับตึงบ่มีวันมาหันผ่ออีนายหรอก
อีเหมยมึงนี่อย่างมาเข้าข้างกู อีนายซ่องปีบเนี่ยจะอีกับอีเหมยได้จุดใด ง่ายกับคนที่เขาฮักได้จุดใด
สต็อปม่านฟ้า ผมมีวิธีที่ดีกว่านี้
แม่นแล้ว อีนายซองปีบบ่ชอบคนเกี้ยวเสียงดัง ถ้าได้ยินจะถึงขั้นที่ว่าตายได้เลย
ผมขอโทษนะซองปีก ผมรักคุณมากจริงๆ ผมรักกัน ผมขอโทษนะซองปีก เหมย คุณบอกผมได้ไหม ว่ากาสะลองอยู่ที่ไหน
ได้เจ้า ทุกคนตามข้าเจ้ามา ข้าเจ้าจะพาไปหาอีนายกาสะลอง
จะปากันไปที่ไหนกาหมอซับ
นายแควน
มุกสูจะไปที่ไหนบ่ได้ทั้งนั้น สู่เขาเนี่ยอย่างไว้ต้องชดใช้ให้เสียง
ผมรักกาสะลอง ผมจะไปช่วยกาสะลองครับ นายแควนห้ามผมไม่ได้หรอก ผมจะไป
มึงไปหาอีนายกาสลอง สู่เขาจับมือมันไว้ห้ามให้มันไปไหนสักที
โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ นายแควน นายแควนยิงพวกเขาทำไม
มันมามีประโยชน์กับเขาละตายตายไปก็ดี
นายแควนหยุดเถอะ ผมสู้นายแควนไม่ไหวหรอก ถ้านายแควนไม่หยุด ผมจะบอกว่า ซองปีตายแล้ว
ฮะหมอว่าจะได้ก็ส่งปีตายแล้วไผ่ยาลูกเขาตาย ส่งปีลูกไผ่เป็นคนยาลูก ถ้าลูกบ่ได้อยู่กับปอแล้วปอกับบ่ฮู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้จะได้แหม
อ้าว ตายแล้วเหรอ นายแควน เอาโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ จ้านาย
เจอข้าเจ้าตัว ไหน
<laughs>
กิน
โอ้
บ่ห้ามนะข้าเจ้าข้าเจ้ากลัว ข้าเจ้ากลัวแล้ว ข้าเจ้ากลัว
อีอี เชี่ยตะป้าอี เอ้กาตะลอง กาตะลองผมมาหาคุณแล้ว เฮ้ย ใช่ไหมวะ เอ็มฮัม เออกาตะลอง เออคุณยังไม่ได้คืนตังค์ผมเลย กาตะลองคุณทิ้งผมทำไม ฟื้นสิ
ไม่คุณไม่ฟื้น
เออฟื้นสิกาตะลองเออผมยังไม่ได้บอกรักคุณเลยผมไม่อยากใช้ชีวิตกับคุณไปนานเลยนะ เออผมขอโทษที่ผมมาช่วยคุณไม่ทันเออผมขอโทษที่ทำตามสัญญาไม่ได้ กาตะลอง I love you
คุณเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
ฉันโอเคค่ะ ฉันไม่เป็นไรมาก
ผมรู้แล้วว่าเรากลับมาเจอกันได้อย่างไร ผมกลับมาหาคุณกลับมารักคุณตามสัญญาแล้วนะ
ค่ะ
ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะคอยอยู่ข้างๆคุณตลอดไปนะ ผมรักคุณนะครับ
ฉันก็จะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราจะกลับมาเจอกันทุกภพทุกชาติไปเลย ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ
อ่า แต่คุณอย่าลืมคืนเงินผมนะ
ฉันคืนแน่นอนค่ะ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้
ปีตาลาวสองปีมา
อ้าวขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ กินกาสลองอ้าว